ครับต่อมาจะเป็นการประเมินความก้าวหน้าของการคลอดนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในบทบาทที่สำคัญของพยาบาลนะครับ เพื่อให้ทราบถึงความก้าวหน้าที่ผู้คลอดนะครับมีความใกล้คลอดมากแค่ไหนนะครับผมเพื่อจะให้การพยาบาลอย่างเหมาะสมนะครับโดยมีวิธีการดังต่อไปนี้ครับผม สวัสดีครับคุณแม่สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะแต่ปวดนิดหน่อย
โอเคครับผมต่อมาจะเป็นการตรวจประเมินการหดรัดตัวของมดลูกนะครับผมเราจะตรวจทั้งหมด 3 องค์ประกอบนะครับก็คือความถี่นะครับ interval นะครับผมระยะเวลานะครับ duration แล้วก็ความแรงนะครับ severity นะครับโดยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 เฟสนะครับจะมีระยะเวลาในการตรวจที่แตกต่างกัน ในระยะแรกนะครับ latent phase เราจะตรวจทุก 1 ชั่วโมงนะครับครับในระยะที่2นะครับ active phase นะครับเราจะตรวจทุกๆ 30 นาทีนะครับผมแล้วก็ระยะสุดท้าย transitional phase นะครับเราจะตรวจถี่ขึ้นมาหน่อยเป็นทุก 15 นาทีนั่นเองครับ ต่อมานะครับจะเป็นการตรวจภายในนะครับ เราจะตรวจทุกๆ 2-4 ชั่วโมงนะครับ หรือเมื่อผู้คลอดเนี่ยรู้สึกเจ็บถี่มากขึ้นนะครับ หรือว่ารู้สึกอยากเบ่งคลอดนั่นเองครับผม ครับต่อมานะครับจะเป็นการประเมินการขับถ่ายปัสสาวะนะครับผมเราจะประเมินแล้วก็กระตุ้นให้คุณแม่ขับถ่ายปัสสาวะทุก 2 ชั่วโมงนะครับ ในบางรายนะครับหรือในบางกรณีที่คุณแม่ไม่สามารถขับถ่ายปัสสาวะได้ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็อาจจะพิจารณานะครับ สวนปัสสาวะทิ้งแทนนั่นเองครับผม ต่อมานะครับจะเป็นการวัดสัญญาณชีพนะครับผมเราจะวัดทุก 2 หรือ 4 ชั่วโมงนะครับผมเราจะวัดทั้งอุณหภูมิร่างกายนะครับผมความดันโลหิตนะครับ อัตราการหายใจของคนไข้แล้วก็ชีพจรด้วยนะครับผม เดี๋ยวคุณแม่ยกแขนขึ้นหน่อยนะครับ ระหว่างที่รอความดันก่อนเราจะวัดอุณหภูมิร่างกายด้วยเดี๋ยวคุณแม่หนีบไว้นะครับ โอเค โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการประเมินสุขภาพทารกในครรภ์นะครับผม โดยทั่วไปนะครับเราจะฟังเสียงหัวใจของทารกนะครับหรือ fetal heart sound นะครับ โดยการใช้เครื่อง Doptone นะครับผมในการฟังนะครับ โดยวิธีการฟังนะครับก็จะเป็นดังนี้นะครับ ปกติเราจะใน latent phase นะครับปกติทุก 1 ชั่วโมงนะครับ กรณีได้รับยากระตุ้นการหดรัดตัวของมดลูกนะครับ ก็จะประเมินทุก 30 นาทีนั่นเองครับ ต่อมาในช่วง active phase นะครับ เราจะฟังทุกๆ 30 นาทีนะครับ แล้วก็ transitional phase นะครับ เราจะฟังทุก 15 นาที และระยะที่ 2 ของการคลอดนะครับ เราจะฟังทุก 5 นาทีนั่นเองครับ ซึ่งค่าปกติจะอยู่ที่ 110-160 ครั้งต่อนาทีนั่นเองครับผม หากพบว่าอัตราการเต้นของหัวใจของทารกเนี่ยมากกว่า 160 ครั้งต่อนาที หรือว่าต่ำกว่า 110 ครั้งต่อนาทีนะครับ ต้องได้รับการตรวจเพิ่มเติมนะครับด้วยเครื่อง EFM นั่นเองครับ